สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาดูบอนสวยๆบ้านพี่สุนันท์นะคะ นี่ป้าแมวพาดูนะคะ สวยทุกกระถางนะคะ แต่ป้าแมวเตะตาเตะใจ แบบนี้นะคะ คือ Silver Dragon จะไม่เรียกก็ยากนะป้าแมวก็เรียกไม่
ใช่ Silver Dragon
นี่นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ขายยังไงพี่สุนันท์
ต้นใหญ่นั้นห้าร้อยป้าแมวเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะ
นี่เนาะห้าร้อยนะคะ อืมใส่แม่พันธุ์นะคะ
ไซส์แม่พันธุ์
ค่ะ
ถ้าไซส์รองลงมานี่ก็สองร้อยห้าสิบ
จ้ะนี่นะคะสองร้อยห้าสิบนะ
ไปเลี้ยงได้สวยๆ
สวยๆเลย ใบเขาจะแข็งสวยนะคะ เนี่ย สวยมากใบกัน
เป็นไม้ฟอกอากาศ
อืม สวย อันนี้เขาก็เริ่มตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะสองร้อยห้าสิบเนี่ยป้าแมวว่านะ สวยๆทุกกระถางเลย
สวย
นี่นะคะ Silver Dragon นะอ่ะต่อมาเลยค่ะพี่สุนันท์
อ่า อันนี้จะเป็น เอ่อ พวกลูกไม้มั่งป้าแมว
ค่ะผสมกันเนาะ
อืมอืมร้อยห้าสิบบาทป้าแมว
ทุกกระถางเลยเหรอคะ
ทุกกระถาง อืม
นี่นะคะ
อันนี้ก็สุดปรารถนาเนี่ย มีไซส์นี่เอาป้าเหลืออยู่แค่นี้ป้านันก็ให้
ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ใช่ใช่
จ้ะแล้วอันนี้ล่ะ
ให้แบบเซลล์
สวยๆ
อันนี้จะเป็นเอ่อดาราลายถังถางนี้จะดาราลายป้านันขอสองร้อยถาดนี้ขอสองร้อยทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเนาะไหนป้าแมวพาดูนะ
ใช่ มีอ่าพระโมกก็สองร้อยแล้วก็นี่ฤาษี
จ้ะ มงคล
มงคลก็สองร้อยทับทิมบูรทับทิมบุรพาก็สองร้อยป้าแมว
จ้ะ จ้ะ
อืม ถาดนี้ขอราคาสองร้อย
สองร้อยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะป้าแมวพาดูสวยๆนะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอหรือโทรมาถามพี่สุนันท์พี่สุนันท์บอกเบอร์โทรก่อน
ใช่ อ่าศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าจ้า
ค่ะถ้าใครจะมาบ้านพี่สุนันท์ได้นะคะอยู่พิกัดอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บ้านพี่สุนันท์นะ
อืมประมาณ
ก็ไม่ห่างจากบ้านป้าแมวมากนะคะ
อืม
ต่อแล้วค่ะพี่สุนันท์
ใกล้ๆ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเป็นพวกไม้รวมๆนะคะป้าแมวเออ
จ้ะ
อันนี้จะออกจะเป็นไอ้จอมทัพต้นนี้นะอ่าเออ
อืม สวยเหมือนต้อมจอมทัพเลยต้นเนี้ย
ใช่ อันนี้ก็เอาด้วยร้อยห้าสิบบาทใหญ่ๆเลย
จ้ะ
อันนี้จะเป็นเท้าลำไพแผง เอาป้านันก็เซลล์ให้ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
จ้ะ
เซลล์เซลล์ไป มีลูกไม้ด้วยเนี่ย พวกลูกไม้ผสมเนี่ย กัดสีเลยกบในเครื่องปั่นเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
จ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยอดมงกุฎก็มีนะ ยอดมงกุฎลุ้นด่างนะคะก็ร้อยห้าสิบบาทนะ
อืมสวยเลย จ้ะ
อืม ต้นนี้จะเป็นเอ ธาตุบางแก้วหน้าเขียว อันนี้ก็ให้ร้อยห้าสิบบาท
จ้ะโอ้โหบอนใบไผ่สวยนะพี่นัน
ใบไผ่อ่ะป้านันให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทป้าแมว
จ้ะ
อันนี้ก็มีสองต้นมีอะไรเลยเนี่ย
สวยๆ สองต้นอืมสองต้นร้อยห้าสิบ
ให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะ
นี่นะคะป้าแมวพาดูนะ
อันนี้จะเป็นอะไรนะมง
เดี๋ยวก่อน เอาบอนใบไผ่ให้หมดก่อนเนาะนี่บอนใบไผ่นะคะ
มงคล ร้อยห้า
มงคลมงคลทรัพย์เหรอ
อ่า มงคลทรัพย์กระถางละร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อืมใสสวยนะ
มงคลทรัพย์แข็งแรง
จ้ะ
ร้อยห้าสิบบาท
อืมบอนของพี่สุนันท์ร้อยห้าสิบบาทสวยๆนะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะต่อมาเรื่อยๆเลย
อันนี้จะเป็นเอ่อเพชรพิรุณอ่าให้ป้านันให้เจ็ดสิบบาทนะ
เพชรพิรุณจ้ะเพชรพิรุณ
เพชรพิรุณ
จ้ะ
มีหลายมีหลายกระถางอยู่
จ้ะฟอร์มโตแล้วนะคะเพชรพิรุณนะ
อ่า เจ็ดสิบบาท
สวยเจ็ดสิบบาท
อืม แล้วก็จะเป็นพวกลูกไม้ไอเนี้ยอ่ะกระถาดเนี้ยให้เจ็ดสิบบาทนะ
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยถาดนี้ให้เจ็ดสิบบาทนะ
ถาดนี้ในที่มีเพชรพิรุณนะคะ
มีสิบสองกระถาง
เออเจ็ดสิบบาทอ่ะด้านนี้ค่ะพี่สุนันท์
เจ็ดสิบบาท อันนี้จะเป็นอ่ามณีทองมณีทองป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ
จ้ะ
ไซส์ใหญ่ๆเลยเปิดๆเลยให้อยู่ที่สองร้อยบาทถาดนี้ราคาสองร้อยบาทนะ
จ้ะนี่นะคะถาดนี้นะคะสองร้อยบาทนะ ต่อมาด้านนี้
แล้วอันนี้จะเป็นหัวใจทศกัณฐ์หัว้ใจทศกัณฐ์ป้าแมว
โอ จ้ะ
ร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
อ่าอันนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้ากับ
จ้ะ
หนุมานอมพระพาถาดไออันนี้นะต้นละร้อยบาท
จ้ะ จ้ะ
มีไอ้นี่เนี่ย
มีหนุมานเข้าเฝ้ากับองค์พระพาหนึ่งร้อยบาท
ใช่หัว
มีหัวใจทศกัณฐ์คือร้อยห้าสิบบาท
ใช่
นี่นะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะ
อันนี้เป็นต้นแม่หัวใจทศกัณฐ์นะท่านผู้ชม นี่นะคะป้านันพามาดูเขาจะดอกแดงแบบนี้เลยนะคะต้นแม่หัวใจทศกัณฐ์นะคะ
แดง แดงใบใหญ่ใบหนาเลย
อืม แล้วต้นแม่ไซส์แม่พี่ตุนันมีขายไหม
ยังไม่มีจ้ะป้าแมว
แต่
มีอยู่แม่เดียวเนี่ยแหละที่ผ่าอืมใช่ผ่าได้แค่นั้นเนี่ย
อันนั้นคือเป็นเป็นไม้ผ่าเนาะจ้ะ มาด้านนี้ท่านผู้ชมโอ้โหมีแต่บอนสวยๆทั้งนั้นเลยพี่สุนันท์แนะนำเลยจ้า
จ้าอันนี้จะเป็นตะละแม่กุสุมานะคะไซส์ตั้งแม่เลยไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยไซส์ใหญ่เลยนะ
อืม จ้า
อ่าแล้วอันนี้จะเป็นเอ่อมหาพลอันนี้มหาพลป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทมีลูกอ่อนมาแล้ว
จ้า
อันนี้มังกรทอง
จ้า
มังกรทองป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท
จ้า
กระถางละสองร้อยบาทมีอยู่สามกระถางจ้ะนะ
อืม
อ่ะสี่กระถางสี่กระถางเนี่ยสวยๆม้าแก้วม้าแก้วอยู่ที่สองร้อยบาทจ้า
จ้า จ้า
ม้าแก้ว
สวยเลยก็เริ่มกัดสีแล้ว
สองร้อยบาทอืมอ่ะมีพริกกับเกลือหลงมาอ่ะ
จ้า
ป้านันให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ลูกไม้สวยๆแล้วพี่สุนันท์เท่าไหร่
ลูกไม้สวยๆเอาป้านันเดี๋ยวให้เซลล์เซลไปเลยร้อยห้าสิบบาท
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สวยๆ หวานๆกันเลยนะถางใหญ่ๆกันเลยใครชอบถางไหนวงมา
อืม สีสวยๆจ้ะ
หรือจะวิดีโอมาเลือกเอาเลยก็ได้
อืม
วันนี้ก็สวยพี่แมว
พี่ ไหนพี่
เนี่ย
เออใบแปลกๆ
อืมใบแปลกสวยดีเหมือนฉลองกุ้ง
น่า เออน่าเก็บสวยสวย
อืม สวยกระถาง
พี่สุนันท์แล้วผีเสื้อสมุทรล่ะสวยๆเนี่ย
ผีเสื้อสมุทรไซส์นี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบจ้าไซส์เนี้ย
จ้ะสวย อืม
กำลังเริ่มกัดสีมาละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
จ้ะด้านนี้ด้านนี้ลูกไม้ของลูกไม้
อ่าอันนี้ อันนี้ก็ลูกไม้เอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นแหละ
ใหญ่ๆจ้ะ ไซส์ใหญ่ๆเลยเนาะ
อืมจ้ะ
ต่อมาเลยค่ะ
อ่าตัวต้นนี้จะเป็นทองพันช่างนะคะทองทองพันช่างป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลย
อืมกับสีสวยๆเลย
สวยๆแล้วไซส์แข็งแรง อันนี้เท้าลำไพเอามาหลงอยู่นี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะถางนี้นะคะเท้าลำไพ
จ้ะ จ้ะ อันนี้มันชื่ออะไร
อันนี้ เนี่ยลืมลืมไปอีกแล้วป้าแมวอะไรวะซับซับอะไรวะซับทวีคูณ ซับทวีคูณสองร้อยห้าสิบ
ป้าแมว ถ้าสามีคุณป้าแมวพูดอะไรเลิศอะไร
<laughs> ซับทวีคูณ
ในไลฟ์ป้าแมวพูดเลิศอะไรจำไม่ได้
อันนี้อ่าสองฝั่งโขงให้อยู่ที่สามร้อยบาทมีสองกระถางนะคะสองฝั่งโขง อันนี้อ่า อะไรล่ะทับทิมเมืองจันทร์อันนี้ให้สองร้อยบาท
อือหือ
อืมอันนี้อะไรนิยมอะไรนะลืมอีกแล้ว
นิยมไทยเหรอ่ะ
นิยมไทยหรือไทยนิยมอะไรนี่เนี่ยไทยนิยมสองร้อย <laughs> พอกันเลยเนาะป้าแมวเราเนี่ยเนาะ
ไอ้ ไอ้
อ่าอันนี้ธิดาแม่กองให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบจ้าธิดาแม่กองใช่
ชื่อมันเยอะมากนะบางทีก็ พูดผิดพูดถูก
นาลีบุรพานาลีบุรพาให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะเริ่มกัดสีมาแล้วนะ
เริ่มกัดสีแล้วนะ อืมสวยๆเลย
อืมสวยๆละ
เนี่ยอันนั้นอะไร
อันนู้นเหรออันนี้อันนี้เดี๋ยวดูชื่อก่อน
อ่านชื่ออ่านชื่อ
ต้นมันเหมือนกันไปหมดต้องมีป้ายชื่อ
อืม
ขุนสามชนขุนสามชนให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบขุนสามชน
จ้ะ อืม คุณสามชนเนี่ยเขาคล้ายไอ้นั่นนะสอพิญญาคล้ายสอพิญญาแต่ใบเขาแตกต่างกันนะคะท่านผู้ชม
เป็นไม้ ไม้เออใช่ อืมต้นนี้จะเป็นเขาสมิง
จ้ะ
เขาสมิงให้อยู่ที่สามร้อยบาท
เห็นไหมคะใบเขาจะคล้ายๆกันอืมต้องดูเวลากัดสี
เขาสมิง อืม ใช่ อันนี้จะเป็นพญามนป่ะ อ่าพลอยชมพูไม่ใช่พญามนพลอยชมพูให้อยู่ที่สองร้อยบาทไปเลย
อืมค่ะ จ้ะ
สองร้อยบาท
อ่ะ เดี๋ยวก่อน
ถึงไหนกันละ
จะมาต่อพี่สุนันท์ด้านนี้สวยๆเลยจ้ะ
อ่าตรงนี้นะคะเป็นจังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทจ้า มีสองกระถางนะคะในถาดนี้นะสองกระถาง
จ้ะ
อ่ะแล้วอันนี้จะเป็น หมอชาญยุทธแต่เขายังเล็กอยู่เอาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาท
อืม จ้ะหมอฉันยุทธตุนป้ายด้วย
จ้ะ จ้ะ อืมอันนี้จะเป็นบอนอ่าบอนกาบนาคราชที่โตขึ้นเขาจะแดงๆป้าแมว
จ้ะ
ให้สองร้อยบาทจ้าอืม
จ้ะ
อันนี้จะเป็นไก่อัมพันธ์เล็กให้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเขายังไม่กัดสีแต่ถ้ากัดสีไม่ได้ราคานี้
อืม สวยนะพี่นันสวยนะ
อืมสวยสวย
จ้ะ
อันนี้อะไรลืมอีกแล้วลืม
นะ มมงคลทรัพย์
เออใช่มงคลทรัพย์มงคลทรัพย์ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ามงคลทรัพย์
อืม
อันนี้จะเป็นเทพทรงศิลป์เทพทรงศิลป์ก็ร้อยห้าสิบจ้ะ
อืมสวย
อืม อันนี้จะเป็นอ่า เดี๋ยว เจริญกรุงเจริญกรุงเจริญกรุงให้อยู่ที่สองร้อยบาทสวยๆเลย เจริญกรุงนะคะ อันนี้จะเป็นเหลืองเงินทองนาคก็สองร้อยบาทจ้าเหลืองเงินทองนาค อันนี้รู้สึกจะเป็นบอนเก่าป้าแมวขุนสัน
จ้ะ
ขุนขุนสันให้สองร้อยบาทอ่ะไซส์นี้นะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นลูกไม้ป้าแมวแต่เขาสวยดี
จ้ะ อืม
อืมให้ให้ร้อยห้าสิบอ่ะ
ไม้ใบไผ่สวย
สวยๆเลย อืมสวย
จ้ะต่อไปค่ะพี่นัน
เอามาถึงไหนละ
นี่แหละ
เราถึงนี้ยัง
เออถึงนั่นอ่ะ
รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าไทยสองร้อยบาทกระดูกขาวจ้ะรวยล้นฟ้าไทย
กระดูกขาวกระดูกขาว
สวยๆเลยนะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นอ่าพระนารายณ์หรืออะไร อันนี้เท้าพันตา เท้าพันตาหนึ่งร้อยห้าสิบเท้าพันตา
จ้ะ
เดี๋ยวดูพระนารายณ์ก่อน อันนี้พระนารายณ์ พระนารายณ์ก็ร้อยห้าสิบจ้า
จ้ะ เม็ดจะไม่เหมือนกันนะคะ
อืมแตกต่างกัน
อืม ผีเสื้อสมุทรไซส์ใหญ่พี่สุนันท์
ร้อยห้าสิบจ้าผีเสื้อสมุดไซส์ใหญ่ อวบอวบ
จ้ะ อืม
ต้นแข็งแรง
จ้ะ
ร้อยห้าสิบบาท
จ้ะต่อมา
มีร้อยห้าสิบกับร้อยยี่สิบนะคะ
จ้ะต่อมาเป็นหมอใบกลม
อ่ะ อันนี้จะเป็นหมอ หมอชาญยุทธป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะกำลังกัดสีนะ กำลังสวยๆ นี่เดือนมกราเดือนมกราป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยบาท อ่าไซส์นี้ มีสองกระถางนะคะ ให้อยู่ที่สามร้อยบาท อันนี้จะเป็นลูกไม้แต่เขากัดด่างออกมา เขาไม่มีชื่อนะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท อันนี้อะไรอีกแล้วลืมชื่อ ตอนได้มามีชื่อลืมอีกแล้ว
อืมเหมือนกัน
อืม อันนี้จะเป็นเหมือนเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณเอาไซส์นี้ให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลย สองร้อยบาท นี่พระบังโพยไพรพระบังโพยไพรมีสองต้นสามต้นในกระถางป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทจ้า พระบังโพยไพร อันนี้จะเป็น อะไรเนี่ย
จำชื่อไม่ได้
เอาชื่อไว้ก่อน
เดี๋ยวโทรมาถามมานะท่านผู้ชม
อืม ฮองเฮาฮองเฮา หนึ่งร้อยบาท อ่าฮองเฮา มีสองกระถางนะคะฮองเฮา
จ้ะ
อันนี้จะเป็นเทพ เทพอมรินทร์เทพอมรินทร์ให้สองร้อยบาท เทพอมรินทร์มีสองกระถางนะคะ บอนเก่าเด้อ อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้จะเป็นสุโขทัย สุโขทัยป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลย ให้เซลเซลไปเลยกระถางละสองร้อยบาทนะคะ
นกสดายุมีต้นหนึ่งใช่ไหม
นกอยู่ต้นไหนวะเนี่ย นี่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 เออนกสดายุมีอยู่หนึ่งต้นอ่ะป้านันให้สองร้อยบาทเหมือนกัน
เออ จ้ะ
นกนะ
จ้ะ
อ่ะมาต่อกันด้วย อันนี้จะเป็น เพชรสุวรรณโชติป้านันให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทเลย
อืมลุ้นด่าง
ลุ้นด่าง ให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทเลยนะ สวยๆกันทุกต้นเลย ดูนี่
แต่แต่ต้นที่ด่างอยู่บ้านป้าแมวนะพี่สุนันท์เออด่าง้
เด้ โอ
ด่างสวย
นี่นี่นี่ร้อยบาทไม่แพงเลยป้าแมว
อืมไม่แพงไม่แพง
อืม
มีลูกด้วย
มีลูกด้วย ใครจะเอาบอกนะคะ
จ้ะ ในทางนี้เกมออกไปขายอ่ะมีอะไรบ้างพี่นัน
เอออ่ะ อันนี้มีมนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ไซส์นี้ให้อยู่ที่สามร้อยบาท
จ้ะ
เนี่ยมีสามกระถางสี่กระถางนะป้าแมว มนต์สวรรค์สวยๆเลย
จ้ะ
อันนี้เท้าลำไพกัดสีฮับฮับเลย ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะ
จ้ะ จ้ะ
สวยๆกันเลย อันนี้จะเป็นเทพนาลี เทพนาลีกระถางละสองร้อยห้าสิบบาท เทพนาลีนะคะ
จ้ะ
ฟอร์มเขาสวยใบเขาจะซ้อน อันนี้เป็น อะไรเนี่ย คุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์ให้อยู่ที่สองร้อยบาท คุ้มทรัพย์นะคะ อันนี้จะเป็น เทอะไรนะ ลืมอีกละรัตนศิลป์
รัตนสิน
รัตนศิลป์ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทอ่า
จ้ะมีสี่กระถาง
ใช่ มีสี่กระถางสวยๆเลย อ๋อ อันนี้ใบนั่นวะเนี่ย เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านกระถางนี้ให้อยู่ที่ห้าร้อยบาท
จ้ะใบเสียไม่เป็นไรหรอก
สวยๆเลย อืม อ่ะมาต่อมาต่อ
โอ้โห วันนี้ด่างสวยๆเลย
อืม
นี่ยายแมงมุมเดี๋ยวจะพันหน้า
<laughs> พันแว่นเนี่ย อันนี้จะเป็นนพเก้า อ้าวไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทเลย
จ้ะ
นพเก้าด่างๆกันเลยนะ อ่ะไซส์นี้ให้อยู่ที่หน้าหน้าทองป้าแมวให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ
อืม จ้ะ
สวยๆกันเลยนะคะ อ่าห้าร้อยห้าสิบมีหนึ่งสองสามสี่กระถางนะ
จ้ะ
อ่านี่เจ้าจักรพรรดิอ่าไซส์ใหญ่หน่อย ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท
อืมสวยมาก
อ่าสวยแล้วถูกแล้วนะคะ
นางรากสด
นางรากสดอ่าป้านันให้มีสามกระถางให้หกร้อยบาทเลย
จ้ะ
กระถางละหกร้อยบาทรีบกันเลยนะคะ มีสามกระถางนะ
อืมสวยๆใช่ใช่สวย
แต่ก่อนไม่ได้ราคานี้นะ ราคานี้เป็นพันเลยรุ่นเนี้ย อาศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองไซส์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทกับสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบมีสองกระถาง เขาจะใหญ่กว่ากัน เขาจะใหญ่กว่ากันนะคะนู่นอันนู้นยิ่งใหญ่เลย
จ้ะอ่ะโทรมาถามพี่นัน
อ่ะ
อ่ะต่อมาชมพูทวีปก่อนพี่นัน
เบอร์อ่า อ่า ชมพูทวีป ชมพูทวีปมีไซส์ห้าร้อยห้าสิบจ้ะป้าแมว
จ้ะ
เลือกได้เลย
ทุกทุก
ทุกกระถาง
กระถาง
โอ้ย อันนี้ใหญ่ อ่ะ อันนี้ใครเลือกก่อนได้ก่อนนะ ห้าร้อยห้าสิบ
อืม ไม่แพงเลย
อืม แล้วอันนี้ก็ไปไปสวยๆเลย
จ้ะ
อันนี้จะเป็นพัทยา พัทยาให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาท
จ้ะ
พัทยานะคะ มีสองกระถาง เดือนมกราสี่ร้อยห้าสิบนะคะ
จ้ะ
เดือนมกรา
อับสรสวรรค์ค่ะ
อักษรสวรรค์เอาสวยๆให้เอานิพมเลย
อันนั้นพรหมพิมาน เท่าไหร่
ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท
จ้ะ
พรหมพิมาน อันนี้จะเป็นอะไรนะ อะไรวะ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญ
เท่าไหร่ทรัพย์เจริญ
ทรัพย์เจริญ ให้ไปสี่ร้อยห้าสิบปะป้าแมว
จ้ะ อ่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สวย ตีชดาแล้วน่ะ
ตีชดา ตีชดาให้อยู่ที่สามร้อยเลย
อือหือสวยมากเป็นบอนกาบสวยจริงๆเออปนันเซลให้วันนี้
สวย อืมแต่ก่อนไม่ได้ราคานี้เนาะป้าแมวเนาะ อืม
อ่ะ
นี่มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีให้อยู่ที่หกร้อยบาทมีสองไซส์เอ้ยมีสองต้นที่ใหญ่ๆ
จ้ะ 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 สองกระถางนะ
อืม
จ้ะ
หกร้อยบาท สองกระถางเลย เบลเลอร์เลยเนี่ย
จ้ะ สีกาญจนาพี่สุนันท์
สีกาญจนา
เนี่ย
สีกาญจนาให้อยู่ที่ ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เหรอ
จ้ะ
นะให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบเลยอะ
จ้ะ
เซลเซลไป โอ้ย อันนี้ก็ไปหักตั้งแต่เมื่อไหร่อีกกันเนี่ย
ยอดหัก
อืม
เมื่อกี้นี้หรือเปล่า
ไม่รู้
เด็ดทิ้งเลยถ้าหักอ่ะ
ซะอย่างนั้นอ่ะ
อย่างนั้นเลยก็แตกใหม่
ใบเขากรอบจริงๆ อันนี้จะเป็นกำแพงเงิน กำแพงเงินป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะ กำแพงเงินโตขึ้นยิ่งสวยมากเลย
จ้ะ จ้ะ
อ่ะอันนี้อ่า ดวงอัมพรใช่ไหม
จ้ะ
อัมพรอ่ะป้านันให้อยู่ที่สาม
ไม่ใช่เอ
อะไรวะ ที่ออกจากชาย
เท้าลำไพแดงใช่ไหมตัวเนี้ยอ๋ออ๋อใช่ใช่โดนลำไพ
ไม่ใช่ที่มาจากชายชนน่ะ
เออเออเออ
อืมนั่นน่ะเถียงกันเองแล้ว
เสียง
อ่ะให้กระถางละสามร้อยห้าสิบนะ
จ้ะ
อ่าอันนี้นางวาลี
สาวลินสาวลิน
สาวลิน โอ้ยสับสนอ่าให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยป้าแมว
จ้ะอืม
อ่าใครเอฟ
สวย
เอาเลยนะ อันนี้พันดาวพันดาวอ่าพันดาวป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ
จ้า
ไม่ baby นะ อ่ามาต่อด้วยออมนาคออมนาคป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบเลยไซส์สวยๆใหญ่ๆเลยนะคะ
สวยมาก
อันนี้เขาไม้แก้วเขาไม้แก้วป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ
อืมเป็นไม้ที่สวยจริง
ฟอร์มสวยป้าแมว อืม อันนี้จะเป็นนำโชคนำโชคให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบอยู่นำโชคมีจำนวนน้อย อันนี้บอกไปแล้วเนาะทางโน้นอะอ่ะ
ๆจ้าบอกหมดแล้ว
อันนี้จะเป็นอะไรอีกเนี่ยหมอ หมอชาญยุทธอ่ะตู้นี้ป้านันขอสี่ร้อยบาทเพราะเขาไซส์ใหญ่
ใส่ใส่ใหญ่
ใช่ไซส์ใหญ่กำลังกัดสีมาสวยๆไซส์เบ้อเร่อกันเลย อันนี้จะเป็นอืมลืมชื่อแล้วป้าแมว
อืมจะโทรมาถามมีชื่อปักดันนู้นนะ
อืม อันนี้ตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยไซส์ใหญ่
จ้ะ ใส่ใหญ่
ตะวันชิงภพอืม
คุณขจรเนาะ
ไม่ใช่พันพันสอนโยธา พันสอนโยธาก็สองร้อยห้าสิบ
จ้ะ
ทรงเขาจะอีกคนละทรงกัน
อืมบอลที่สวยทั้งนั้นเลยวันนี้
อืมพันสอนโยธาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เหลือไม่กี่กระถางละอันนี้อ่า มกรา
จ้ะ
เดือนมกราเอาเอามกราหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ลำพูนอะไรอะ
ลำพูนลำพูนลำพูนอาไซส์นี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลย
จ้ะ
เหลือต้นเดียวป้านันเซลให้สามร้อยห้าสิบเลย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้จะเป็น เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบไปเลยนะ เหลือทางเดียว สวยๆกันเลย อันนี้สงขลาป้าแมว
จ้ะ
สงขลาสงขลาให้สองร้อยห้าสิบเลยมีสองกระถางกำลังกัดสี
จ้ะ ใสใหญ่สวย
กัดสีสวยๆเลย
เนี่ยพี่สุนันท์ชื่ออะไร
นี่เหรอ
จ้ะ
อืมเกษตรศาสตร์หรือเปล่า จุ จุฬาตีคูณจุฬาตีคูณไซส์ใหญ่อ่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลยไซส์ตั้งแม่กันเลยนะ
จ้ะ
จุฬาตีคูณ อันนี้จะเป็นเงินแสน
จ้ะ
เงินแสนไซส์ใหญ่อ่ะป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ สามร้อยบาทใหญ่ๆกันเลยนะ อันนี้จะเป็นบอนเก่าป้าแมว
จ้า
บอนเก่าจะเป็น ชื่อพญาอนุชิตพญาอนุชิตไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาท
จ้าสวยจังเลย
จ้ะพญาอนุชิต
นี่นะคะ เป็นบอนของพี่สุนันท์นะคะ ยังไง เอฟ ซี ทุกท่านโทรมาถามพี่สุนันท์ได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวขอจบไลฟ์วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดท้ายตรงนี้นิดนึงก็คือ โชว์ภาพสวยๆเนาะสุนันท์เนาะนี่นะคะท่านผู้ชม
อืมอ่ะ เบอร์โทรป้านันนะคะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้านะคะต้นไหนป้านันไม่ได้บอกก็ทักมาถามเอานะ
นี่นะคะบอนพี่สุนันท์มีหลายอย่างนะคะพี่สุนันท์แนะนำก็ได้นะ
ขายได้ อ่าตู้นี้บอนเก่าเยอะนะคะ
นี่นะคะป้าแมว
มี
นะ
มหาพลสำหรับตู้นี้นะมหาพลพระวิษณุ แล้วก็เล่าปี นายจันหนวดเขี้ยวนายแก้วตู้นี้นะคะหลายอย่างอยู่แล้วก็ อะไรนะ เดี๋ยวกันหาชาลีมีนะคะ
นี่ค่ะป้าแมวพาดูภาพนะคะ
อืม
เดี๋ยวป้าแมวจะขอจบไลฟ์ไปกับบอนสี
สาวาริน
สวยๆบ้านพี่สุนันท์นะคะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์พี่สุนันท์ไว้ท้ายคลิป อันนี้พี่สุนันท์ก็ชอบลืมเลยเลยต้นนี้
อ่าสาวอันเนี้ยเลย
ขยะ
วาสุกร
นี่นะคะสุดท้ายเลยนะคะ
ี นั่นแหละเมื่อวานเขามาหาหาไม่เจอ
นี่นะคะ ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวและพี่สุนันท์นะคะ สวัสดีจ้า